ดีครับชาว YouTube ทุกคนวันนี้ผมมี 5 เคล็ดลับสำหรับการทำให้รวยขึ้นนะครับ อย่างเคล็ดลับที่ 1 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่างเลยนะครับไปรับชม เคล็ดลับที่ 1 การที่เราจะรวยได้นะครับคือ 1 เลยเก็บออมสินออมทรัพย์หรือไม่ก็ทำธุรกิจที่มันมีประสบความสำเร็จที่สุดนะครับลองผิดลองถูกได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เราต้องดูสินทรัพย์ในคลังของเราก่อนนะครับว่า มันมีพอหรือเปล่าที่จะให้เราลงทุน นะครับเคล็ดลับที่ 2ต้องมีสติที่ดีแล้วก็มีหัวคิดที่ดีและวางแผนให้ดีซะก่อนก่อนที่จะไปทำธุรกิจนะครับ ข้อมูลที่ 3เคล็ดลับที่ 3นะครับ หนึ่งเลยเราควรดูว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมาน่ะมันมีไว้ให้เราทำเนี่ยทำงานเนี่ยทำได้หรือเปล่าหรือ ทำในสิ่งที่เราเนี่ย ถนัดหรือเปล่า จบ ข้อ4นะครับ4เนี่ย ต้องดูว่าเราเนี่ยบุคลิกร่างกายเนี่ยเราพร้อมทำงานแบบนี้หรือเปล่าแบบที่เราเลือกหรือเปล่า ข้อ5นะครับ5เนี่ย เรามีตัวเลือกอยู่ประมาณ4ข้อมูลที่5คือเราจะวางแผนยังไงให้มันมีศักยภาพทำธุรกิจให้สำเร็จและสามารถดูได้ว่าออมทรัพย์ออมสินของเราเนี่ย มันมีครบทุกอย่างแล้ว นะครับเนี่ย5หลักเนี่ยคือการที่จะให้เราเนี่ยรวยได้โดยแบบที่ไม่รู้ตัวนะครับ บอกให้แล้วก็ ถ้าคนมีลูกน้องก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นคนละอย่างกันอันนี้5เคล็ดลับนะครับถ้าได้ประโยชน์ได้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับนะสำหรับ5ประโยชน์ สำหรับ5หลักการทำให้เรารวยขึ้นนะครับ นะอันนี้ถ้าใครเอาไปปรับใช้ก็ดีนะครับถ้าใครไม่เอาไปปรับใช้ก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับเรามาแค่แนะนำและนำเสนอเคล็ดลับ5หลักสูตรนี้นะครับ ของการทำให้เราเนี่ยได้รวยขึ้นนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาแบบสั้นๆเพราะว่าจะมาลองดูก่อนนะครับลองทำลองดูว่า เนี่ย5เคล็ดลับเนี่ยใครจะนำปรับไปใช้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ โอ้ยแย่